โอ้โห จบจัด โอ้ยยาทิ้งอย่าเข้าโอ้โห บ่มีหยังมาพังทลายแล้วโว้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพวก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับไอ้ยักษ์ ไอ่ยักษ์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่ค่าย jili นะครับผมกับเกมนี่เลย Bao boon chin นะง่ายๆตรงตัว มา กระทุน 2,050 บาทนะทุกคน เรามาดูอัตราการจ่ายเลยดีกว่า ก็ถ้าเข้าเป็นเสือนี่ก็น่าจะแต่เป็นหน้าเสือคูณ3 9คูณ41คูณ5 13นะเป็น free game นะทุกคนแล้วเมื่อเป็นดาบเนี่ยจะเป็นตัว Y แถวยาวหรือเปล่า น่าจะเป็นตัว Y ทั้งแถวนะคือแถวยาวลงมานะทุกคน ก็ตัว Y เนี่ยจะเป็นท่านเปานะตัว Y จ่ายเยอะสุดเลยนะแล้วก็เป็นจันเจ้านะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็ลองมาตามนะอัตราการจ่ายนะ แล้วก็รายจ่ายหมดมี20รายนะทุกคนกับทุน 2,000 นะ เล่นยังไงให้ได้ดีกว่า มีซื้อ free game ด้วย มามีซื้อ free game ด้วยแหละทุกคน bet ที่20ด้วยนะ ไปค่อยๆไปเรื่อยๆชึบ มาดิท่านเปาเอาก่อนเลยแล้วกัน ท่านเปาบอกเอาไปก่อน12 บาททุน 2,000 เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ จริงๆอยาก bet 10ด้วยนะ แต่เลข2มันเป็นเลขคู่ไง อยากเคียงคู่กับใครสักคนหรือเปล่า มาดิ มาดิมาดิเฮ้ย จ่ายหน่อย จ่ายผมหน่อยครับป๋า ข้างบนเป็นยังไง ชึบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอ้โหไม่เข้า3ตัวแล้ว เข้าแบบทั้งแถวได้ปะ ขอเข้าแบบทั้งแถวได้ไหม มาดิ มาดิ มาดิเฮ้ย เบ็ด20ไม่น่าจะมีผลอะไรกับชีวิตผมเลยนะ เงียบกิ๊บ เป็นอะไรข้างบนมาอีก เป็นอะไรโอ้ สวย9เฟปินนะขอสวยๆลูกนะโมให้พ่อหน่อย มาดิ สวย big win ไปก่อน176 บาท ถ้ามีทุนก็จะได้เยอะกว่านี้เอ้ย อะไรอ่ะ203 บาทคูณ1 ก็ได้203 บาท ท่านเปามาดิตัววายมาดิอ่ะตัววายมาดิอ่ะ สังหาร เฮ้ย ท่านเปามาอีกแล้ว โอ้โหท่านเปาไม่เห็นมีอะไรได้เลยอ่ะท่านจ่ายเยอะๆหน่อยนี้อย่าขี้เหนียวหน่อยเลย ขี้เหนียวเกินเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ย มิด เงียบกริบ เหมือนไม่มีอะไรเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วข้างบนเลย แถวบนเลยอะ มาอีกตัวนึง อีกตัวหนึ่งไม่ล่าไม่เข้าเนาะ free spin ท่านเปาท่านจ่ายหน่อยวะ จ่ายหน่อยจ่ายหน่อย ไม่จ่ายสวยตึงตึง สวยจ้า สวยจ้า296 บาท ทึงทึง ไม่เข้าลายน้อย จ่ายหน่อยนะจะจ่ายนะจ้า408 บาทนะทุกคนเป็น816 บาทนะ โอ้โหได้อยู่ ได้อยู่ มาอีกเด้ มาอีกดี เพิ่ม bet หน่อยไหมสัก bet 30ว้ายกำลังอยากเพิ่ม bet เลย เอาไปก่อน160 บาทเด้อซื้อ bet 30ดีกว่าบาททุกคนปะ มาเล่นให้ดูนะว่ามันจะจ่ายอีกหรือเปล่านะมีพายกระซิบมาอีกแล้วนะทุกคน พายบอกพี่มาเล่นเกมนี้ดิท่านเปาเนี่ยจ่ายจัดเลยของค่าย jili เนี่ย มาดีก็เรามาเล่นให้ดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะ ว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ จะรอดหรือจะล่วงนะ โอ้ท่านเปาไม่ชักดาบเลยอะไรวะนะ มาเลย อุ้ย แป๊บนึงทำใจได้ปะขอทำใจก่อนได้ไหม หมุนมาเมื่อกี้ไม่เข้าอะไรเลยนะเห็นหรือเปล่า มา ลูกเข้าอาจารย์ ไม่เข้าอ่ะ หรือว่าเราไป bet 20เหมือนเดิม bet 30นี่ไม่เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว โอ้ ห่างกันแค่เอื้อมนะ แค่หนึ่งช่องนะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วทุกคน กู bet 30ไม่เข้าเลยว่ะ กูต้องลด bet ไปเนี่ย ขออีก2ทีอีกทีนึง อีกทีนึง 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 ไปยาวๆเลยแล้วกัน มาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยท่านเปา สวยท่านเปาสวยสวยเลยสวยเลย372 บาท สวยเลย เอามาอีกได้น้อยแต่ก็ได้เหมือนกันละ เข้า scatter ข้างบน scatter ข้างบนเข้าไหมล่ะขอให้เข้าไม่เข้าเหมือนจะนิ่ง นิ่งจัดเงียบกริบ เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเป็นบ้าเป็นบอเลยเนี่ย โอ้โหผ่านหน้าผ่านตาบ้างนะ ลด bet หน่อยดีกว่าทุกคน มา ชึบ bet 20เหมือนเดิมไปที่20เหมือนเดิม20เอ้าทีกู20ละมึง อย่าบอกนะถ้าเข้านี่กรี๊ดเลยนะ เพิ่งปรับ bet ลงมาในกี้เองในห่า ท่านเปา เฮ้ยทุกคน ไม่ใช่ละ มันบ่ได้ มันบ่ได้ มันไม่ใช่แล้วทุกคนผมว่า ชิงโอ้โห เหลือ bet 10แล้วกัน เหลือ100แล้วเหลือหลักร้อยแล้ว หลักร้อยก็ bet 10ไปเลยผมว่ามันไม่น่าเข้าเลยนะท่านเปาไม่จ่ายนะ ผมว่าแย่จริงน้ำตาจะไหล โอ้โหท่านเปาเอ้ยท่านเอ้ยไม่แจกเลยเว้ย เข้าดิ bet 10เข้าดิเข้าไปดิ เวน แม่ง เข้าดีเข้าดี ประชด ขาดช่องเดียวในห่า แม่ง เหลือจะเชื่อ อีหยังวะ คืออีหยังวะทุกคน โอ้โห จบจัด โอ้ยยาที่เหียเข้าโอ้โห บ่มีหยังมาพังทลายโว้ย ไปโว้ยเบสิบโว้ย อยากได้เงินจังเลยโว้ยท่านเปาประหารหัวมังกร ไป มึงเงียบนะมึงเงียบนะแบบเนี้ยที่แบบนี้มึงเงียบนะ เงียบจริงทุกคน80 บาท โอ้โหแม่ง ไม่จริงล่ะ อย่าบอกนะ เอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเลย มาอีก โอ้โหไม่เข้า อะไรกัน มาดิถึงเบ็ด10แต่ก็ได้90 บาทนะ ได้ไม่ถึง100แต่ก็ยังได้อยู่นะ ดีใจอะไรครับเนี่ย ฮัลโหล คุณดีใจอะไรก่อนครับคุณยักษ์ นี่คุณกำลังโดนแดกตังอยู่นะเนี่ย โดนอีกแล้วนะ กับเกม Bao boon chin นะ ท่านเปา ท่านเปาท่านเปา มาดิ แม่งไม่เข้าจริงๆว่ะทุกคน กูก็เล่นเบ็ดร้อยแม่งซะ6หมุนสุดท้าย โอ้โหผ่านหน้าผ่านตาไปหมดเลยอะไรวะน้า ไม่จริงใช่ไหมนี่ฉันกำลังฝันไปเหรอ เข้าเถอะ นะพ่อโอ้โห เหนียวจริงๆอะผมเริ่มโมโหแล้ว วัดไป วัดไปเลยมาไปแบบเร็วๆไปแบบเร็วๆเร็วจัดเร็วจนไม่มีอะไรจะหยุด หยุดไม่อยู่สต็อป สวย หยุดไม่ทัน กูโดนแดกทุกคนกูโดนแดกอีกแล้ว สวย มาเล่นให้ดูนะทุกคนเล่นเป็นอุทาหรณ์นะฮะผมบอกไว้ก่อนนะแต่ผมมาหอนแน่นะ สำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเล่นอย่างมีสตินะครับผมมีได้มีเสียนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ทุกคนบ๊ายบาย